ทุกปี ในวันนี้ก็รู้สึก ชื่นชม รู้สึกเบิกบาน เพราะฉะนั้น จึงใคร่จะขอขอบคุณทุกท่านด้วยจริงใจ ทั้งอาจารย์ครับนิสิตเก่านักศึกษาอะไรทุกท่านผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง จากน้ำใจจริงของผม ความผูกพัน ทางจิต การที่เพื่อนรุ่นเดียวกันได้มาเจอกันได้มีความยินดีมาเพื่อจะได้เจอกันนี้ก็เป็นความผูกพันที่สำคัญอันหนึ่งปลื้มใจเหลือเกินรู้สึกว่าแม้เราโชคดีได้เรียนกับท่านอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและอาจารย์ของผมเป็นต้นนะก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ดีทั้งนั้น แล้วก็การที่มีสามัคคีธรรมพวกเรามีสามัคคีธรรม และมี กตัญญูกตเวทีนี้ก็เป็นการที่มีธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ สั่งสอนธรรมะเหล่านี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่แต่ละท่านได้ปฏิบัติตนตามแนวทางของพุทธธรรมนั้นก็เป็นที่น่าสรรเสริญอย่างรู้สึกขอบคุณและรู้สึก ที่จะสรรเสริญท่านทั้งหลายทุกท่านที่ได้ปฏิบัติไปตามแนวทางธรรมะของพระพุทธเจ้า ทีนี้อย่าง ทุกๆครั้งผมก็ รายงานตัวให้พวกเราทราบว่าผมเป็นไงบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับสุขภาพก็อย่างนั้นพอไปได้นะ เกี่ยวกับการงานมีอะไรบ้างเพื่อท่าน จะได้ทราบนะตอนนี้ ผมก็เป็นราชบัณฑิตทางวิชาศึกษาศาสตร์ที่ราชบัณฑิตยสถาน ก็มีโอกาสเป็นอย่างยิ่งที่ได้ส่งเสริมวิชาศึกษาศาสตร์ของเรา โดยเฉพาะเนี่ยท่านผู้เป็นราชบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยู่แต่ในวงของเขาทั้งนั้นเป็นทางกฎหมาย ทางประวัติศาสตร์อะไรผมพูดให้ผมเขียนเนี่ยผมพูดผมเขียนเรื่องศึกษาศาสตร์ทั้งนั้นหรือลุกขึ้นในห้องประชุมกล่าวอะไรก็กล่าวเรื่องศึกษาศาสตร์ทั้งนั้น ให้เห็นว่าเป็นยังไง คนที่เรียนวิชาศึกษาศาสตร์เนี่ยมีความรู้อะไรอะไรต่างๆนานานะผมก็พยายาม ส่งเสริมอยู่เรื่อยเพื่อให้รู้ว่า เราคือใครนะเราคืออะไร งานที่ผมทำอยู่นั้นนะนอกจากเป็นราชบัณฑิต แล้วนะก็เป็นกรรมการศัพท์อุดมศึกษาที่ทบวงมหาวิทยาลัยนี่ก็เป็นมาหลายปีแล้วนะก็ พยายามบัญญัติศัพท์หรือคิดอะไรต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับประชุมกันอยู่ เดือนละ2 ครั้งอะไรทำนองนี้ก็มีงานที่ดีให้ทำ นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นกรรมการจัดทำสารานุกรมศึกษาศาสตร์ที่ ประสานมิตรของเราในขณะนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตอนไหนป่วยก็ไม่ประชุมตอนไหนไม่ป่วยก็เรียกประชุมว่าไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเป็นงานสำคัญมากใน ทุกๆวิชาซึ่งเป็นวิชาชีพชั้นสูงนั้นเขาก็ย่อมจะมีสารานุกรมของคำในวิชาชีพนั้นๆอยู่เพราะฉะนั้นผมก็พยายามคิด เริ่มขึ้นมาว่าทางฝ่ายศึกษาศาสตร์เราเนี่ยก็จะต้องมีครับก็ขอฝากพวกเราทุกๆท่านเอาไว้ด้วยว่า ทำต่อไปให้สำเร็จนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องยาว นอกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นแล้วนะครับก็มีพวกกรรมการต่างๆอีกหลายท่านซึ่งไม่จำเป็นจะต้องกล่าวนะกล่าวให้รู้ว่าผมยังมีงานทำอยู่ผมยังใช้วิชาการอะไรอยู่เสมอนะแล้วก็รู้สึกว่างานเหล่านี้ฮะงานเหล่านี้ที่เราทำที่ผมทำอยู่นะฮะก็ ทำให้เกิดมีชีวิตที่ดีสำหรับผมรู้สึกว่าเรากำลังมีชีวิตที่ดีเราได้ทำสิ่งซึ่งเราชอบได้ทำสิ่งซึ่งเราถนัดก็รู้สึกดีแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งก็คือ เพื่อจะได้สนับสนุนให้วิชาศึกษาศาสตร์เนี่ยได้แข็งกันขึ้นมาแข็งขึ้นมาครับมิฉะนั้นคนก็ไม่รู้ คนไม่เข้าใจว่าวิชาศึกษาศาสตร์เป็นยังไง มันก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับและถือว่าขณะนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ย มีชีวิตที่ดีแล้ว ได้ทำงานทางวิชาการได้เต็มที่อย่างอื่นก็ อย่างนั้นก็รู้สึกว่า โชคดีพอสมควรได้ทำงานสิ่งที่ต้องการแล้วก็รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ดีด้วย ทีนี้ ในขณะนี้จะมี ศิษย์ของเรา หลายคน จะเกษียณบ้างกำลังจะ เกษียณอยู่บ้างในไม่ช้านี้หรือปีหน้าปีโน้น แต่ว่าโตแก่กันขึ้นมามากมายแล้วตอนที่เราเจอกันครั้งแรก ที่วิทยาลัยวิชาการศึกษานั้น พวกท่านทั้งหลายยังเป็นเด็กหนุ่มเจียวจ้าวกันอยู่ตอนนั้นแต่เดี๋ยวนี้ตรงกันข้ามเป็นผู้ที่น่าเกรงขามเป็นผู้ที่น่านิยมยกย่องเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในโอกาสนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนการงอกงามของเราผมก็ใคร่ขอยก คำกล่าว ที่มีชื่อเสียง ของโอมาไคยัม มาให้ท่านทราบด้วย โอมาไคยัมได้กล่าวเอาไว้ว่า Grow old along with me, the best is yet to be. โอมาไคยัมก็เป็นชาวเปอร์เซียโบราณนะเป็นนักประพันธ์เป็นนักปราชญ์ กล่าวบอกว่าให้โตขึ้นมากับฉันเถิดแก่เชิญแก่ขึ้นมากับฉันเถิดเพราะว่าชีวิตที่ดีที่สุดนั้นยังมีอีก นะเพราะฉะนั้นท่านที่เกษียณอยู่เนี่ยกำลังเกษียณอยู่จะได้รู้สึกว่าโอ้ ยังมีสิ่งที่ดีอื่นอีกนะที่เรายังไม่ได้ประสบ เราจะได้ไม่รู้สึกห่อเหี่ยวใจเพราะว่า ทำราชการทั้งหลายมันก็ต้องมีวันจบแล้วก็เรามา ทำอะไรของเราเองให้เป็นสุขบ้างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมาแต่ละท่านก็ย่อมเป็นที่รู้กันดีอยู่ ตอนที่ท่าน ถึงจุดหนึ่งในชีวิตท่านก็จะได้มีอิสรภาพและทำอะไรได้ตามที่ ท่านต้องการเพราะฉะนั้นเขาจึง สนับสนุนเขาว่า grow old along with me เชิญแก่มาเถิด The best is yet to be สิ่งที่ดีในชีวิตนั้นก็ยังมีอยู่ นะ เพราะฉะนั้น ก็ ใครจะขอ ส่งเสริมให้แต่ละท่านเนี่ยได้ประสบกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ตามลักษณะ ของเราแต่ละคนแต่ให้รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องพยายามประสบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราให้จงได้ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ปฏิบัติอะไร มันก็จะประสบไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการที่จะได้ความงอกงามสูงสุดของแต่ละคนนั้นเราก็ต้องทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราถนัดที่เราเข้าใจและที่เรามองเห็นประโยชน์ ทีนี้ มาลองดูอีกทีว่าโอมาไคยัมเนี่ยเขากล่าวอย่างไรเกี่ยวกับชีวิตที่ดีที่สุด เราเนี่ยต้องการที่จะได้รับชีวิตที่ดีที่สุดที่ลองดูที่ เขากล่าวว่าอย่างไรชีวิตที่ดีที่สุดนั้นเป็นยังไง ทำยังไงจึงจะได้ชีวิตที่ดีที่สุดด้วยก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ว่า What is the best in life อะไรนะที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราหรือว่า What is a good life ชีวิตที่ดีที่สุดเนี่ยคือยังไงกันแน่ ท่านทั้งหลายก็ เป็น ผู้ใหญ่มากมายแล้วแก่เฒ่ากันไปแล้วมีประสบการณ์ในชีวิตมามากมายแล้วก็อาจจะนึก ว่า ชีวิตที่ดีเป็นยังไงนะเราได้ประสบกับชีวิตที่ดีมาแล้วหรือยัง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็เชิญชวนให้พวกเราทั้งหลาย ได้คิดด้วย ก็นักปราชญ์โบราณเนี่ยเขาก็มีคำถามอยู่สองคำถาม นะแล้วแต่ว่าใครจะชอบ ตอบอะไรก็ตามใจแต่ให้รู้ไว้ด้วยว่ามีคำถามที่เขายกไว้นมนานมาแล้วสองประการนะอันแรกก็ ถามว่า What is the good life for man อะไรเป็นชีวิตที่ดีสำหรับมนุษย์เรา อันนั้น อีกอันหนึ่งก็ว่า What man ought to do What man ought to do คนเราเนี่ยควรจะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตที่ดีนั้น นะอันนี้ก็ถามกันมานานตอบกันมานานคิดกันมาเป็นรุ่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 นไปนะครับตอนนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายจับ คำถามนี้ไปแล้วไปคิดดูบ้างว่าเป็นยังไงคิดตามนัยยะของพุทธปรัชญาหรือคิดตามนัยยะของปรัชญาใดๆก็ตามที่เราทราบแต่เราก็น่าคิดเป็นอย่างยิ่ง ขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคน ได้คิดออกมาให้ได้ นักปราชญ์ในสมัยโบราณก็คิดเรื่องนี้ มามากมายแล้วนะ หลายหลายคนก็ได้คิดกันมาแต่ว่าท่านผู้ที่คิดได้แจ่มแจ้งและชัดเจนที่สุดก็คือพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของเราได้คิดถึงเรื่องนี้ ว่า เป็นอย่างไร ชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าตามนัยยะของพุทธศาสนาแล้ว ชีวิตที่ดีเนี่ยก็คือ ชีวิตที่ อบอุ่น และ สงบ โดยที่ปราศจากโลภะโทสะและโมหะ ถ้ โลภะโทสะและโมหะนี้ หมดไป เมื่อใดจากตัวเรานะเราก็อาจจะพูดได้ว่าเรานิพพานเราได้รับนิพพาน เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับชีวิตของเราเนี่ย คำตอบก็มีอยู่ง่ายๆไม่มีอะไรนะแต่การที่จะปฏิบัตินั้นไม่ปฏิบัตินั้น ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทำยังไงเราจึงจะปราศจาก โลภะปราศจากโทสะและปราศจากโมหะ ทั้งสามประการนี้ก็เป็นหัวใจ ของความคิดที่ว่าเกี่ยวกับความดี นะ ทีนี้ เกี่ยวกับหัวข้อธรรมะอะไรเนี่ย ที่จะให้เกิดชีวิตที่ดีนั้นก็มีอยู่มากมาย สมควรที่เราพยายามศึกษาอยู่เรื่อยๆในตอนนี้เราอาจจะศึกษาได้แค่นี้ต่อไปก็โปรดได้ศึกษาเพิ่มเติมนะว่า องค์พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงกล่าวอะไรไว้บ้างซึ่งกล่าวไว้เก่งเหลือเกินเราไปอ่านดูอะไรปรัชญาอื่นๆอะไรก็อย่างนั้นไม่ได้กล่าวชัดแจ้งไม่ได้กล่าวมากมายอะไรเลยกล่าวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับที่ของพระพุทธองค์นั้นท่านได้กล่าวตั้ง มากมายนะเป็นหัวข้อธรรมะมากมายนะเกี่ยวเรื่อง พูดเรื่องหิริโอตตัปปะพูดเรื่องขันติโสรจะ พูดเรื่องสัปปุริสธรรมเจ็ด อะไรต่างๆมากมายแล้วก็ที่สำคัญมาก เมื่อที่ท่านอาจารย์ ดร.บาโตก็กล่าวแล้วคือมรรคแปด เราจะต้อง รู้เราจะต้องคิดว่ามันอะไรกันนี่ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสออกมาได้อย่างนี้เก่งเหลือเกิน อะไรเป็นต้นเราพยายามศึกษาดูอีกเราศึกษาอยู่แล้วมากมายก็จริงแต่เราก็ศึกษาอีก นะเพื่อว่าให้มันชัดแจ้งขึ้นมาให้ได้ ผมเองก็ศึกษาแล้วศึกษาอีกนะไม่ได้ทิ้งขว้างเลยพยายามว่าไปเรื่อยๆ ที่เขาบอกว่า คนเราควรจะทำอะไรนั้น คนเราควรจะทำอะไรนั้น What man ought to do เราควรจะทำอะไร นะก็ ควรที่จะปฏิบัติ ตามแนวทางของธรรมะนั่นเอง ถ้าท่านไม่ ตอบอย่างนี้ถ้าท่านไม่คิดอย่างนี้ ก็ยากมากนะตอบไม่ถูกนะครับ ตอบไม่ถูกว่า ชีวิ ท่านเนี่ยควรจะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตที่ดีที่สุด ตอบยากนะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนศึกษาเราเรียน ในทางปรัชญาหรือในทางธรรมะแล้วก็พอจะพูดได้ อันนี้ก็เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายนำไปคิดนำไปตรองเหมือนกัน ว่า เราควรจะทำอย่างไรกับชีวิตของเราเนี่ยอย่าปล่อยเป็นเฉยๆความดีทั้งหลายในระดับศีลในระดับธรรมนี้ เป็นสิ่งที่น่าศึกษาไม่ใช่เล่น ยิ่งอ่านไปยิ่งคิดไปก็ยิ่งมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้อันนั้น กล่าวในระดับศีลธรรม ซึ่งแน่นอนในระดับที่สูงเป็นสิ่งซึ่ง เราจะ ละเว้นเสียไม่ได้ ได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ประสบชีวิตที่ดีอาจจะมีปัญหาต่างๆมากเกินไปท่านก็เชิญชวนท่านทั้งหลายได้หันมา เอากันอีกครั้งหนึ่งนะครับพยายามศึกษาพยายามปฏิบัติ ไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ ในสิ่งต่างๆในชีวิตเรา ที่กล่าวถึงความดีและความงามนั้นน่ะ มีอะไรบ้าง ที่พูดขึ้นมาเมื่อกี้ก็บอกว่า ในธรรมะทั้งหลาย เนี่ยเป็นความดีและความงามที่น่าปฏิบัติ แต่ว่าในระดับต่ำลงไปนะในระดับต่ำลงไปจากธรรมะเนี่ยชีวิตของเราก็มีเหมือนกันมีความดีและความงามอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ธรรมะอย่างเดียว อันนี้เช่นอะไรนะ ความดีและความงามในชีวิตของเราอาจจะพบได้ใน ศิลปะ ทั้งหลายพวกเราควรจะได้ประสบควรจะได้มีประสบการณ์ด้วย ศิลปะต่างๆนี่ก็เช่นอะไร เช่น ในทางภาษา ในทางวรรณคดี ในทางดนตรี ในทางฟ้อนรำละครฟ้อนรำในทางสถาปัตยกรรม และอื่นๆเราอย่างน้อยควรจะได้ประสบกับความดีในด้านนี้ในด้านศิลปะบ้างถ้าเกิดยังไม่ได้ประสบก็จะได้ตัวเตือนตัวเราเองว่ายัง สิ่งนี้ยังมีนะถ้าเรายังไม่ได้ประสบนะเราควรจะ ได้มี อาจารย์ด้วยจึงจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วนอกจากศิลปะแล้วก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่ามนุษยศาสตร์ humanity ไปทางศาสนามาแล้วไปทางศีลธรรมมาแล้วโดยมาก แต่ว่าเราน่าจะเอาให้ลึกซึ้งลงไปอีกในฐานะที่ว่าเราทำงานอยู่ในวงการศึกษาสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะต้องเอาให้ลึกซึ้งพอเพียงที่จะได้เป็นครูบาอาจารย์ ที่ดีได้ต่อไป อีกอันนึง สิ่งที่เป็นความดีในชีวิตของเรานะก็พวก handicraft พวก งานฝีมือทั้งหลายก็เป็นเรื่องสำคัญเราอย่าไปดูถูกสิ่งที่เขาผลิตออกมาอะไรเป็นงานฝีมือเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของต่ำต้อยอะไรนะครับแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของความดีในชาติของเราเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของชาติของเรา ที่ผมได้กล่าวมาแล้วเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับมนุษยศาสตร์แล้วก็ การสร้างฝีมือ ต่อไปนะสิ่งที่ดีในชีวิตที่อาจจะพบไปอีกก็ ที่เกี่ยวกับ recreation การที่ได้มีการละเล่นการที่ได้มีพักผ่อนมีสิ่งซึ่งมาช่วยให้เราหายตึงเครียด อะไรทั้งหลายที่เราก็ควรจะเป็น เช่นการกีฬา การละเล่นต่างๆซึ่งเป็นของไทยของเราเองอันนี้เราควรจะปฏิบัติด้วยแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมความเป็นไทยของเราด้วยก็เป็นเรื่องสำคัญ ประการสุดท้ายนะครับซึ่งเรา ควรจะต้องพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่ซึ่งมีความดีแห่งชีวิตอยู่ด้วยในนี้ก็ คหกรรมศาสตร์ คหกรรมศาสตร์นี่จะพูดถึงเรื่องอาหารเรื่องบ้านช่องเสื้อผ้ายูกยาอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งใกล้ตัวเราที่สุด อันนี้เราจำเป็นจะต้องรู้จำเป็นจะต้องทราบให้ลึกซึ้งนะครับอันนี้ที่ผมกล่าวมานี้ก็เรียกว่า สามารถจะมองเห็นได้ว่ามีความดีอยู่ถ้าเราต้องการแสวงความดีหรือต้องการที่จะพบกับความดีในชีวิตนั้น ในตอนแรกนี่เราอาจจะมองในสิ่งทั้ง 4-5 อย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามีมากเหลือเกิน ศิลปะเอ่ยมนุษยศาสตร์เอ่ย การสร้างฝีมือเอ่ย เกี่ยวกับการกีฬา ต่างๆแล้วก็ คหกรรมศาสตร์ด้วย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก บางคนในชีวิตเราอย่างตัวผมเอง ก็โตขึ้นมาในสมัยนานมาแล้ว สิ่งซึ่งเล่าเรียนอะไรกันก็ยังน้อยคับแคบมาก แต่ว่าในระยะนี้ความรู้มีมากมายก็สุดแล้วแต่เราจะเอาก็แล้วกันว่าจะเอาอะไรบ้าง ก็สำคัญให้เอาให้ได้ทุกอย่าง อย่างในโอกาสวันที่พวกเรามาพบปะอะไรกันมากมายเนี่ยผมก็ นอกจากขอบคุณแล้วก็อยากจะส่งเสริมมีอะไรที่พอจะเล่ากันได้ก็เล่าให้พวกเราฟังหรือว่าสิ่งอะไรที่พอจะย้ำกันได้ก็ย้ำให้แก่พวกเราเพื่อว่าเราจะได้ไปคิดพิจารณาปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆอย่าให้หยุดยั้ง จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่ดีเรื่อยๆโดยไม่เห็นยั้ง แล้วก็ ในโอกาสที่ได้พบกันนี้ปีหนึ่งพบกันครั้งหนึ่งนี้ผมก็ขอคะยั้นคะยอนะขอผลักดันให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาเรื่องความดี ความงาม และความจริงแห่งชีวิตของเรา ศึกษาไปเรื่อยๆไม่จบสิ้นนะผมเองก็พยายามอ่านพยายามศึกษาอยู่เรื่อยว่าความดีในชีวิตเป็นยังไงนะ ใครเขาพูดว่ายังไงหรือความงามในชีวิตที่เขาพูดเนี่ย เป็นอย่างไร ความจริงในชีวิต ธรรมะ เป็นความจริงในชีวิตเขากล่าวไว้ว่าอย่างไรทำไมเขากล่าวได้อย่างนี้เก่งกาจเหลือเกิน อะไรทำนองนี้นะก็ขอเชิญชวนพวกเรา โอกาสที่ได้มาพบกันเนี่ย ให้ได้ ค้นคว้าได้ศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อธรรมะต่างๆท่านจะได้รู้สึกว่าในชีวิตนี้ มีความดีอยู่นะ แล้วก็อาจจะมีความสุขก็ได้นะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ความทุกข์อย่างเดียว ถ้าเราได้รู้เรื่อง ธรรมะได้ปฏิบัติธรรมะบ้าง ก็คงจะได้ความสุขบ้างไม่มากก็น้อย ขอพวกเราอย่าได้ท้อใจเมื่อดำเนินชีวิตมาถึงนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเบิกบานใจและรู้ทางว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไร การที่จะ รู้ทางได้นั้น ก็ศึกษาหัวข้อธรรมะต่างๆเชิญชวนดูบางอย่างเนี่ยเราปฏิบัติอยู่แล้วมากมาย บางอย่างเราอาจจะยังไม่ปฏิบัติก็ขอเชิญชวนให้ปฏิบัติทำไมจึงเชิญชวนก็เพื่อว่า พวกเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่อยู่ในรุ่นใหม่ๆนี้จะได้ประสบกับความดีต่อ อีกอย่าได้หยุดยั้งอีกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะขอย้ำครับ แล้วก็ ในโอกาส อันเป็นสุดท้าย ผมก็ขอ อาราธนา คุณพระรัตนตรัย ได้บันดาล ให้พวกเราทุกคน ได้ประสบแต่ความเจริญได้ประสบแต่ความดีความงามและความจริงในชีวิตโดยทุกประการ ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ